สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับรายการออฟฟิศไปเรื่อย วันนี้เค้กนะคะได้รับหน้าที่มาเป็นพิธีกรตัวติดกับตากล้องหนึ่งวัน ทุกคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้ากับเค้กเท่าไหร่ เพราะว่าเค้กเป็นครีเอทีฟคนใหม่ของ TTS นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องราวของวันนี้เนี่ยคือเค้กนะคะได้รับหน้าที่ตัวติดกับตากล้องหนึ่งวัน พอได้ข่าวมาว่าทีม production เนี่ยวันนี้เขามีถ่ายภาพ commercial ซึ่งจะเป็นภาพที่เอาไว้เก็บ port ไว้นำเสนอลูกค้า ซึ่งสินค้าที่เราถ่ายวันนี้เขาไม่ได้สปอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตากล้องมือหนึ่งอย่างคุณแม็กไกเวอร์กับคุณมอยเลเซอร์เนี่ย วันนี้เขาจะเข้ากันได้ดีหรือเปล่า ลองมาดูกันเลย ว้าว
ตายเกือบตายเกือบตาย
แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่บอส
ก็มีโบลูทูธเขาเปิด
บอสครับ การตลาดครับ
เจอมันด้วย
แต่สิ่งที่ทำอยู่
Production ครับ
นี่ผมดึงน้องต้นน้ำ project coordinator
ค่ะ
Coordinator
อืม coordinator
Coordinator
ไม่ใช่ coordinator โอเคค่ะ
Coordinator อ่า
ใครที่ดู talk กับมอยก็จะรู้
ค่ะ
ไอ้บอส marketing ไม่เกี่ยว production เลยแต่ละคน ต้องดึงมาช่วยครับ เพราะว่า
เพราะว่า
คนที่อยู่ production อีกคนหนึ่งเขาลำอยู่ติดลำอยู่ ประชุม กับคนใหญ่คนโตต้องประชุมเป็นธรรมดา ความก้าวหน้า
น้ำแข็งก็ยังไม่นี่เลย
ทุกคนกำลังอยู่ในมุมมืดนะคะ เพื่อภาพที่สวยงาม ตัดไปที่หน้าพี่บอสสว่างอยู่คนเดียว
ปล่อย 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 กับอะไร
ไม่มันโยกได้ไงมันรู้ว่าที่มันขายไม่สนิท
นี่นะคะพี่ซีเนียร์ของเรามาแล้ว
อ๋อ มัน ถ้ามันสนิทมันจะไปทางนี้เห็นปะ
อ๋อ
อ๋อลูกแบ่งเรานี่ไม่ใช่เหรอ
กว่าจะมาเป็นมะนาวสวยๆนะคะ
นี่ครับ ตอนนี้เราก็ใช้กล้อง Sony อาร์ หก นะครับ ก็ตัวละตอนนี้อยู่ประมาณกี่บาทครับแม็ก
วันนี้อยู่ประมาณสามแสนครับตอนนี้
โอ้โห
มันเป็น Sony X กับ Canon
ผมก็ด่าขี้โม้
ข้างล่างไม่ขึ้นจริงว่ะไม่ขึ้นอยู่
หนึ่งสองไป ปวดท้องปวดท้อง
ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะ ถามว่าทำไมเสื้อเหมือนวันแรก เราลืมเปิดคลิปเมื่อวานก็เลยต้องมาเปิดวันนี้นะคะ ซึ่งมันต่อเนื่องจากเมื่อวานที่เราอะถ่ายจนมันแบบมันมืดแล้วมันใกล้เวลาเลิกงานแล้ว วันนี้ก็เลยมาต่อวันที่สองนะคะ มาดูกันเลยว่าจะวุ่นวายเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า บอกถ่ายงานแล้วอยู่ในห้องสตูคนเดียว คือพี่ๆอ่ะเขากลัวว่าน้ำมันจะเลอะเกินไปเพราะฉากเนี้ยเป็นฉากที่เราต้องปล่อยตัว product อะค่ะ ลงน้ำซึ่งน้ำมันจะแบบ splash กระจายไปทั่วก็เลยต้องไปถ่ายที่ outdoor ข้างนอกตรงระเบียงนะ ไปดูว่าเขาจะทำไงกัน ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังขนของไปไหนคะพี่มอย
นี่ครับระเบียง
ใช่ค่ะ นี่ก็พี่แม็กกับพี่มอยเขากำลังที่จะเซตฉากนะคะทุกคน เป็นฉากถ่ายแบบได้น้ำสวยๆเลย ระหว่างที่เรากำลังเซตฉากนะคะก็ดูมีแมวสนใจอยู่สามตัว เราต้องทำได้ทุกอย่างนะคะทุกคน ต้องช่วยกัน
น้องเค้กคิดในใจกูมาทำอะไรที่นี่
เพราะจังหวะปล่อยผม
ไม่ผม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 ไม่อยากผมอยากให้แบบว่ามันมีจังหวะลอยก่อนตกนะ ชนะสะกดยังไงครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ย้ายมาข้างในกันแล้ว ถึงฉากต้องถ่ายข้างใน พี่ๆกำลังจัดไฟอยู่
คือที่ผมทำลูกศรไว้อะคือ movement มันจะแบบ คืออยากให้มันดูเป็นสามมิติอะถ้าเกิดมันเป็นสองมิติมันก็จะเป็นแบนไปอย่างเงี้ยก็คืออยากได้ movement
อ๋อก็ให้กูเกลียวหน่อย
เออให้มันแบบ
ก็เรียบร้อยครับกับการถ่าย commercial video presentation ของออฟฟิศเรานะครับก็เดี๋ยวเราดูผลงานกันว่าจะเป็นยังไงโอเคงั้นฝากกดติดตามช่อง TTS Story ด้วยนะครับแล้วก็ติดตาม Facebook TTS ตรงตามสั่งการตลาดตามใจคุณนะครับแล้วก็ Story เอ้ยแล้วก็มี TTS Story นะครับ TikTok เนาะแล้วก็ YouTube นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีจ้า
พี่แม็ก bye bye หน่อย
เปรี้ยวซ่าเกินต้านไม่มีน้ำตาลใหม่ชเวฟ
Mix it your way with Schweppes.